สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่วันนี้ ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ เป็นดวงประจำสัปดาห์ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีและเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะ เออ เดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ อ่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม อ่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกตรงกับดวงชะตาของคุณมากที่สุดนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจหรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเคนะ สัมผัสรับรู้อยู่ที่โพรงจมูกนะคะ อยู่ที่ลมที่กระทบโพรงจมูกเนาะ หายใจเข้าลึกๆเคลื่อนมาอยู่ที่หว่างคิ้วเปิดดวงตาที่สามค่ะ หายใจออกยาวๆนะ ส่งกระแสจิตมาขอให้ไพ่ช่วยบอกทีข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สัปดาห์ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเรื่องอะไรอย่างไรเนาะ สักสามลมหายใจหรือจนกว่ารู้สึกเป็นสมาธิจดจ่อเนาะ หรือรู้สึกแน่ชัดมั่นใจที่จะเลือกไพ่นะคะ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากคุณสับสนฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองนะ ถ้าคุณเด็ดเดี่ยวกองเดียวได้เลย ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ต่อมากองสองและกองสามนะคะ อ่ะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะ มาดูกันว่าข่าวดีและเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามถึงห้า ใบ ใบที่หนึ่งมาค่ะ โอ้โห Affirmation for growth นะคะ ใบที่สองมาค่ะ ว้าว Gift into passion และใบที่สามค่ะ ว้าว Gratitude gratitude and thanks อ่ะอีกสองใบแล้วกันนะคะ โอ้โห Speak your mind และใบที่สี่ค่ะ โอเค Change and Progress โอ้โห Congratulations สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงชะตาของคุณจะดีมีโอกาสว่าจะสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนาค่ะ ดูเหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้จะมีเรื่องมาให้คุณชื่นชอบ ชื่นใจ สมใจ สมหวัง แล้วก็มีเรื่องมาให้คุณต้องขอบคุณหรือว่ารู้สึกแฮปปี้มีความสุข เออ เป็นสัปดาห์ที่ต้องบอกเลยชีวิตของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้น สามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องเรื่องราวนะ หรือสิ่งที่รู้สึกไม่สบายใจไปได้ คุณจะผ่านจากจุดที่ไม่โอเคไปได้ ชีวิตจะแฮปปี้มีความสุขมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การงานราบรื่นประสบความสำเร็จธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะคะในเรื่องของการโรงการเรียนก็ดูเหมือนจะสอบผ่านสอบได้ประสบความสำเร็จนะ ขอพรสิ่งใดไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาหรือตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งใดมีโอกาสว่ามันจะเป็นไปดังใจปรารถนาของคุณนะ ในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลย มีโอกาสว่าช่วงเวลานี้สารภาพรักเธอคนดีมีโอกาสสมหวัง เป็นสัปดาห์ที่จะมีข่าวดี ยิ่งพูดดีคิดดีทำดี ยิ่งมีโอกาสสมหวังดังใจที่คุณปรารถนาไว้ได้อย่างดีนะ อะไรดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์แห่งการขอบคุณนะ ดูเหมือนกับว่าคุณจะได้ขอบคุณในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าพลังงานแห่งความขอบคุณ พลังงานแห่งความกตัญญูรู้คุณสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ พลังงานแห่งความเบิกบานล่าเริงแจ่มใสจะดึงดูดสิ่งดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าการเงินการทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาจะมีแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังแบบมากมายมหาศาลเข้าสู่ชีวิตคุณค่ะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานดีๆยืนยันว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอ้โห happy อ่ะ happy นะ happy เลยนะในสัปดาห์นี้ข่าวดีสิ่งดีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการชีวิตจะได้ขอบคุณสิ่งดีๆแล้วนะเอออ่ะต่อมากองที่สองกันบ้างค่ะ สามถึงห้า ใบมาดูกันว่าข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องอะไรอย่างไรใบที่หนึ่งมาค่ะโอ้โห ประสานใบที่สองมาค่ะ โอ้ใบที่สามมาค่ะ โอเคใบที่สี่มาค่ะ โอเคใบที่ห้ามาค่ะ โอเคโอ้ย นี่ต้องบอกเลยนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณเปิดแล้วนะเออเป็นช่วงเวลาที่ดวงเปิดฟ้าเปิดนะมีโอกาสหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จหากช่วงที่ผ่านมาติดขัดมีอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่เป็นไปดังใจมีปัญหาอุปสรรคมีความขัดแย้งมีเอ่ออะไร ชีวิตติดขัดนะหยิบจับทำอะไรมันติดขัดไปหมดต้องบอกเลยขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะว่าสัปดาห์นี้ถึงเวลาที่ดวงคุณเปิดแล้วดวงชะตาของคุณดีขึ้นแล้วอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรมาลายหายไปแล้วเป็นดวงชะตาที่เปิดขึ้นแล้วเป็นดวงชะตาที่ดีแล้วนะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีแล้วนะฟ้าเปิดดวงเปิดนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อำนวยอวยชัยเปิดทางให้ดวงชะตาชีวิตของคุณกลับมาสง่าผ่าเผยแข็งแกร่งแข็งแรงมีสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตมีดวงชะตาดีๆเข้าสู่ชีวิตมีผู้หลักผู้ใหญ่มีใครหลายๆคนมีกัลยาณมิตรรายล้อมรอบตัวผลักดันส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าแล้วในสัปดาห์นี้เออ ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ดวงชะตาเปิดนะดวงชีวิตเปิดชีวิตได้เจิดจรัสนะมีโอกาสที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตมีคนคอยช่วยเหลือมีกัลยาณมิตรคอยผลักดันส่งเสริมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทำให้ช่วงเวลานี้หยิบจับทำอะไรมีโอกาสว่าจะได้ดีและประสบความสำเร็จค่ะเออ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะกองสุดท้ายแล้วนะมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะสัปดาห์ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณสัปดาห์นี้คืออะไรใบที่หนึ่งมาค่ะ ใบที่สองมาค่ะโอเคใบที่สามมาค่ะโอเคใบที่สี่มาค่ะโอเคและใบสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยโอเค ดูจากพลังงานตรงนี้ ขออีกสักสองใบแล้วกันเพื่อความชัดเจนนะคะอ่ะใบที่สี่เอ่อใบที่หกเนาะใบที่เจ็ดยังเป็นพลังงานของการคุ้นคิดสัปดาห์นี้ดูเหมือนมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจค่อนข้างมากเนาะ อ่ะขออีกสามใบแล้วกันนะคะ โอเค ใบที่เก้าและใบสุดท้ายค่ะ โอเคโอเคโอเคดูจากพลังงานตรงนี้ ดูจากพลังงานตรงนี้ เอาล่ะ สัปดาห์ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ต้องบอกเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะมีช้อยมีทางเลือก จะมีสิ่งมาให้เลือกอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ธุรกิจก็ดีหรือเรื่องความรักก็แล้วแต่ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีช้อยส์มีทางเลือกนะชีวิตของคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตค่อนข้างมากมายมหาศาลทีเดียวนะคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าโอกาสนี้จะผลักดันหรือสนับสนุนส่งเสริมชีวิตของคุณให้เจริญเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นมีโอกาสว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีช้อยมีทางเลือกมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตขอให้คว้าไว้แล้วเลือกตัดสินใจให้ดีที่สุดดูเหมือนกับว่ามีโอกาสว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมีโอกาสสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนามีโอกาสที่จะได้คว้าชัยชนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการงานนะถ้ามีช้อยมีโอกาสดีๆเข้ามาต้องบอกเลยการตัดสินใจนี้ในสัปดาห์นี้มีโอกาสโอกาสตัดสินใจในสัปดาห์นี้จะนำพาชีวิตการงานของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีตำแหน่งที่สูงกว่าถ้าทำธุรกิจมีโอกาสโอกาสตัดสินใจในสัปดาห์นี้จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจและถ้าเกิดว่า สัปดาห์นี้เป็นการตัดสินใจในเรื่องของความรักถ้าความรักเป็นรักต้องเลือกหรือคุณเป็นหนึ่งในช้อยส์ที่จะต้องถูกเลือกหรือไม่เลือกต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสว่าคุณจะเป็นคนที่ถูกเลือกค่ะอืม สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะนะคะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสว่าจะได้รับเลือกนะหรือมีโอกาสว่าจะได้รับ ชัยนะในการแข่งขันใดๆก็แล้วแต่การงานเจริญเติบโตก้าวหน้าใครคิดร้ายใครคิดเป็นศัตรูจะแพ้ภัยแพ้ดวงตัวเองไปใครก็เอาชนะคุณไม่ได้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งชัยชนะจะชนะทั้งเรื่องของการงานธุรกิจการเรียนการเงินนะรวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วย สัปดาห์นี้คุณจะได้รับชัยชนะในทุกๆเรื่องทั้งการงานการเงินและก็เรื่องของความรักนะมีโอกาสว่าจะได้รับชัยชนะจะสมหวังดังใจปรารถนานะความมุมานะความวิริยะอุตสาหะความพยายามของคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตจำนวนมากมายมหาศาลคุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามามากในสัปดาห์นี้นะมีสัปมี โอกาสดีๆมาให้เลือกมีสิ่งมาให้เลือกมีช้อยมาให้เลือกมีทางเลือกเข้าสู่ชีวิตแล้วมีโอกาสว่าคุณจะได้รับชัยชนะหรือได้รับโอกาสดีๆอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีด้วยความมุมานะความพยายามความวิริยะอุตสาหะนะความตั้งใจดีเจตนาที่ดีการคิดดีพูดดีทำดีความดีงามของคุณจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จหรือความสมหวังดังใจปรารถนานั่นเองเออ หากช่วงนี้นะหรือ ก่อนหน้านี้มีเรื่องให้คิดตัดสินใจสัปดาห์นี้ก็จะตัดสินใจได้และการตัดสินใจนี้จะนำพาชีวิตของคุณประสบความสำเร็จหรือสมหวังดังใจปรารถนาด้วยนะดูจากพลังงานตรงนี้เนาะโอเค ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย